หากกำลังหาแม่แรงตะเข้ที่แข็งแรงใช้งานได้ยาวนาน เราขอแนะนำแม่แรงตะเข้ Osuka โอ เอส เอฟ เจ สองจุดห้า ตัน รุ่นใหม่ โมเดลมาตรฐานยุโรป ผลิตจากเหล็กกล้าคุณภาพดี ระยะยกสูงสุด สามร้อยแปดสิบห้า มิล พร้อมจานและล้อที่ใหญ่กว่ารุ่นทั่วไปถึง สอง เท่า และไฮไลท์คือ O-ring ด้านในเกรดยุโรปที่หนากว่า และซีลแน่นกว่า wide ring ธรรมดา หมดปัญหาน้ำมันรั่วไหล และยืดอายุการใช้งานให้ถึกขึ้นไปอีก เมื่อฐานมั่นคงก็รองรับงานหนักได้มากขึ้น เหมาะใช้ยกรถเก๋ง รถกระบะ รถตู้ ในงานบำรุงช่วงล่าง ถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นต้น หรือตอนผ่อนก็ลงได้ปลอดภัย ไม่มีเอียกระเทเล่อย่างแน่นอน ใครที่สนใจแม่แรงตะเข้ สองจุดห้า ตัน Osuka ตัวนี้ เราแถมประกันศูนย์ให้อีก หก เดือนเต็ม แต่ใครที่ยังอยากได้ออปชั่นเสริม เราก็มีขาตั้งรถยนต์แบบหนารองรับงานหนัก สอง ตัว ในราคาโปรโมชั่นอีกด้วย สามารถทักแชทเข้ามาจับจองได้เลยนะครับ